เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ นำโดยดร.ธนาชัย เพชรบดี นายกเทศมนตรี และดร.ลือกฤต เพชรบดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี จัดโครงการบริการสาธารณสุขเคลื่อนที่ ให้บริการประชาชนฟรี โดยจัดหน่วยบริการตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น บริการตรวจสุขภาพต่างๆ เช่น ตรวจวัดความดันโลหิต ตรวจน้ำตาลในเลือด ตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบบีและซี ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เป็นต้น เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพอนามัยที่ดี และจัดโครงการเสริมสร้างครอบครัวอบอุ่น ผ่านกิจกรรมระบายสีบนกระเป๋าผ้า และตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ ในวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ณ ชุมชนรินทอง เพื่อเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างสมาชิกในครอบครัวต่อไป